ไปกับฉันและเธอกับ Wonderful Thailand
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงช่วงคืนความสุขสู่ชุมชนนะครับที่พี่น้องอำเภอบ้านนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วเราก็จะให้แอลลี่นะคะมาโชว์ศิลปะเกี่ยวกับทางอีสาน
ใช่แล้วนะฮะนั่นก็คือการรำ
อืม ดีดไหใช
นางไหอ่าการเป็น่นางไหนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเอลี่ก็ได้ไปฝึกซ้อมนะครับเยอะแยะมากมายแต่ว่าเดี๋ยวถามเอลี่ก่อนว่าวันนี้รู้สึกยังไงนะฮะ
ต้องค่ะ ใช่ อืม
How do you feel? Are you ready for your performance?
I'm very excited to do my Thai traditional dancing for you tonight. I promise to do my very best.
อืม นี
อื่
เขาบอกว่าตื่นเต้นมากกับการที่เขาจะได้มาแสดงศิลปวัฒนธรรมของไทยเราแบบนี้นะครับ
ม
แล้วก็เขาจะทำให้ดีและก็ดีที่สุดเลย
ต้องค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างวันนี้ข้าวฟ่าง ถือว่าเป็นวันที่พวกเราโชคดีมากนะครับ เป็นวันที่พวกเราพี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับ จะได้มาร่วมกันในวันนี้เนี่ยนะฮะกับสำหรับการบันทึกเทปรายการ Wonderful Thailand เที่ยวไทยตามใจฝัน
ค่ะ
เราจะได้ร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ แก่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติที่ สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะฮะ
ถูกต้องเลยค่ะแต่ก่อนที่เราจะมาจุดเทียนชัยถวายให้กับแม่หลวงของเราเรามีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่จะเซอร์ไพรส์คนดูที่นี่
ครับ อ่านั่นก็คือ
การแสดงโชว์จากเอลลี่นั่นเองค่ะ
แล้วก็พี่ๆน้องๆนักเรียนนะครับ จากโรงเรียนบ้านหัวขัวนั่นเองแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะมาแสดงให้พี่ปุ๋ยพูดอะไรสักนิดหนึ่งพี่ปุ๋ยฮะให้กำลังใจเอลี่หน่อย
หัว ใช่แล้วค่ะ ค่ะ พี่ปุ๋ยอยู่ไหนคะพี่ปุ๋ยคะ
อ้าวอยู่นี่
พี่ปุ๋ยอยู่นี่
อ้าวอ้าว
อยู่นี่
แหม่ยืนเงียบเชียว
อ่าไม่ได้นะฮะ
วันนี้ทั้งวันนะไปดูเลี้ยงไหมไปดูไอ้
เออ
ค่ะ
เขาผูกหมอนเลี้ยงไหมค่ะ
อยู่ใกล้หนูค่ะ
ครับผมนะฮะตอนเช้าซึ่งพี่ปุ๋ยก็ไหว้วานพี่เตี้ยนะครับให้พวกเราเนี่ย
ใช่ ที่บ้านหัวสะพาน
ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของของการทำผ้าไหมนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ส่งไปเรียนไอ้นางไหนางเนี่ย
ดีดไห
ครับ
แหละค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่กลับมาวันนี้ก็ได้มาโชว์ให้พี่ๆพ่อแม่พี่น้องได้ชม
อืม
ครับผม
สู้ๆนะคะ
Fighting Fighting นะครับอ่ะโอเคตอนนี้ผมเชื่อว่าเอลี่พร้อมแล้ว you ready ใช่ใช่ไหม โอเคน้องๆพร้อมหรือยังครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วนะครับเชิญรับชมเลยเลยแล้วกันนะครับกับการแสดงของเอลี่และก็น้องจากโรงเรียนบ้านหัวโขงขอเสียงปรบมือหน่อย
เห็นชาวต่างชาติเขาหลงใหลในความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยขนาดนี้ เราคนไทยก็อดภูมิใจไม่ได้ จริงไหมครับคุณผู้ชม
ขอเสียงปรบมือหน่อย เย
โอ้
้
ฟังจากเสียงปรบมือดังขนาดนี้ไม่ต้องถามพี่ปุ๋ยแล้วมั้งว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จภารกิจวันนี้นะ
และแน่นอนตามที่เราสัญญาไว้นะครับ ถ้าคืนความสุขสู่ชุมชนได้สำเร็จแบบนี้นะครับ ทางรายการ
ค่ะ
Wonderful Thailand เที่ยวไทยตามใจฝันมอบเงินรางวัลให้ ห้าพัน บาท นี่ This is prize for you นะฮะ อ๋อ you want to give this prize for พี่ปุ๋ยใช่ไหมครับ แล้วก็พี่น้องชาวอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะ
you say something.
Okay.
Um, I just want to say, before you thank you for having us today. We've had a wonderful time, and I, I don't want to leave.
อืม
I don't want to go home.
อืม You really?
No, I stay here.
Really? นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ นอกจากได้แล้วเนี่ย ทางรายการ Wonderful Thailand เที่ยวไทยตามใจฝันนะครับ
ค่ะ
ขอบอกแล้วก็ขอการันตีว่าที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้เนี่ย Wonderful จริงๆ เราเลยมอบธงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการยืนยันว่าที่นี่ Wonderful จริงๆ ไปเลยนี่ เดี๋ยวผมมอบธงนี้ให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะคุณพี่ครับ นี่ อายุเท่าไหร่ฮะ หกสิบเจ็ดแล้ว มีแฟนหรือยังอ่ะ ยังไม่มีแฟน แบบนี้พอได้ไหม
แบบพิธีกรนี่แหละ
อ๋อแบบพิธีกรโอ้ ถามอย่างเดียวเขียวไหวไหม ไม่ โอ้ ไม่ธรรมดารู้แต่ทำไมน้องอ้วนนี่มองแต่ฝรั่งอย่างเดียวเลยเป็นอะไรฮะ อยากเป็นแฟนกับเขาไหม ออกมาข้างหน้าออกมาข้างหน้ามานี่มาออกมานี่เลยออกมานี่เลยออกมานี่เลยเออพูดตามพี่ I like you
I love you.
I love you so much
I love you so much.
เออ
มองหน้าด้วย
Can you be my love
พอแล้วกันมั้งพอแล้วกันมั้ง
พอแล้วหรอมั้ง เออ เอางี้ เข้ามาใกล้ๆอ่า come close นี่อ่ะอ่ะยิ้มยิ้มแก้มยิ้มแก้มหนึ่งสอง โอ้ยสบตาสบตาสบตา
ก่อนที่จะมาเป็นศิลปาชีพทุกวันนี้เนี่ยนาโพนี่เป็นแค่ตำบลเล็กๆที่ขึ้นอยู่กับอำเภอพุทธสงฆ์มันยังไม่เจริญชาวบ้านเนี่ยอดข้าวอดน้ำเพราะมันแห้งแล้งติดต่อกันห้าหกปี ก็มีแต่ผ้าไหมนี่แหละที่นำไปแลกข้าวที่ต่างถิ่นพอดีทราบถึงราชเลขาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถก็ให้ออกตามออกมาที่บ้านนาโพนี่แหละค่ะออกมาหาซื้อผ้าจากชาวบ้าน ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ให้ตัวอย่างออกมาทอและก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านในปลูกหมอนเลี้ยงไหมทอผ้าไหมก็มีโอกาสตามเสด็จไปต่างประเทศค่ะไปสามสี่ให้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเวลายี่สิบวันก็รู้สึกภูมิใจและเป็นรางวัลอันสูงสุดของพวกเราค่ะเพราะท่านเหนื่อยกับพวกเรามามากสนับสนุนพวกเราให้พวกเราได้อยู่ได้กินได้ส่งลูกเรียนหนังสือถ้าไม่มีองค์พระองค์ท่านก็ไม่มีวันนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ Wonderful Thailand เที่ยวไทยตามใจฝันในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้พาคุณผู้ชมนะครับแล้วก็พาเอลลี่เนี่ยนะครับมาที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอย่าลืมนะครับสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณได้ยินมีจริงที่เมืองไทยนะครับชาวต่างชาติได้มาสัมผัสแบบนี้แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมมาสัมผัสสิ่งดีๆแบบนี้ด้วยแล้วกันนะครับ You have something to say to Thailand?
I just want to say thank you so much to Buriram for having us. I've had the best day.
อือหือ
I love dancing for you, and I've loved looking at the silk farm,
อือหือ
and I really don't want to leave.
Mm-hmm. Sure.
But thank you for having us.
Yeah, so and we are thank you very much for coming. Okay, nice to meet you. Nice to meet you. คุณผู้ชมครับจนกว่าจะพบกันใหม่เราจะลาไปด้วยการจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติ
ค่ะ
สิบสอง สิงหาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับ เอาล่ะทุกคน ใช่ โย ใช่ โย ใช่ โย สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ อ่ะ
โอ้ย
ทรง ทรงพระเจริญ ทรงพระ
เนื่องในวันแม่แห่งชาติขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ มีพระรามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เป็นร่มโพล่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดกาลนานขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
พระองค์ทรงพระเจริญพระองค์ทรงพระเจริญเป็นร่มโพล่มไทรของชาวไทย
ทรงพระเจริญเป็นร่มโพล่มไทร ของชาติไทยทั้งปวง ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเป็นร่มโพล่มไทรของชาวไทยทุกคน
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน